เทความรัก หวังปักหลักตายอยู่เมืองหลวงกลับห่วงห่วงมีห่วงฟ้า
เข้าห้องน้ำเรียบร้อยนะคะ ดูเสื้อผ้าดูผ้านุ่งดูอะไรให้เรียบร้อยด้วยนะคะ
อันนี้อันนี้เก็บดีกว่า
Prakhon chai วิทยานะคะ หรือว่ามีอัตลักษณ์
เพณีอันดีงาม ให้คงอยู่สืบไป ที่สำคัญก็คืออย่างที่ผมเรียนให้ทราบครับว่าเป็นการส่งเสริมการท่องเที่ยวและกระตุ้นเศรษฐกิจสร้างรายได้ให้กับประชาชน ต้องขอขอบคุณฐานผู้ได้การศรีรัตนตรัยสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย จงดลบันดาลให้ทุกท่านประสบแต่ความสุขความเจริญตลอดไป และขอให้การจัดงานเป็นไปด้วยความเรียบร้อยบรรลุตามวัตถุประสงค์ทุกประการ บัดนี้ได้เวลาอันเป็นมงคลแล้ว
<laughs> การฝึกซ้อมของคณะครูและความตั้งใจในการนำมาให้พี่น้องได้ชมความสวยสดงดงามอลังการงามตระการให้ยิ่งใหญ่ให้ทราบให้รู้ว่านี่คืออัตลักษณ์นี่คือตัวตนของชาว Prakhon chai ต่อด้วยเป็นริ้วขบวนของเทียนพรรษาประจำปีสองพัน
แม้ว่าแดดจะร้อน
นะครับแม้ว่าอากาศจะอบอ้าวแต่ก็ไม่ขัดสตาแต่ก็ไม่ขัดส ษานะครับในปีนี้เรานำพญานาคราชห้าตระกูลนะครับซึ่งเป็นส่วนหน้าของรถเทียนพรรษาในปีนี้ซึ่งเป็นสัญลักษณ์ของความอุดมสมบูรณ์เป็นสัญลักษณ์ของความยิ่งใหญ่เป็นสัญลักษณ์ของโชคลาภและความมั่นคงของเรานำมาให้ชาว Prakhon chai ถ่ายนะครับถ่ายรูปโดยเฉพาะน้องๆโบกไม้โบกมือทักทายนะครับในริ้วขบวนเชิดพระเกียรตินะครับเชิดชูสถาบันหลักของประเทศชาติ
นะครับวันนี้ริ้ว
นะครับขบวนที่สามริ้วขบวนของชุมชนชาววัดโคนชุมชนเก่าแก่ของชาว Prakhon chai
มาขัดขวางเพราะว่ามีพระการนะมีพระการในรอบๆของรถเทียนพรรษาที่คอยขัดขวางตัวมารไม่ให้มาผจญต้นเทียนของเราต้นเทียนของเราประดับประดาแกะสลักด้วยดอกดอกบัวสีเหล่านะครับดอกบัวสีเหล่านะครับแต่ว่าถ้าพี่น้องเห็นในต้นเทียนนั้นจะมีแค่สามดอก
นะครับ ดำดอกที่สี่อยู่
ดอกที่สี่งดงามให้พี่น้องได้ชมนะครับนี่คืออัตลักษณ์นี่คือตัวตนนี่คือสัญลักษณ์เรามาประกาศให้รู้ว่าเราไม่แพ้อุบลราชธานีเราไม่แพ้นครราชสีมาเพราะว่าเราคือคือตัวตนของเราเรามาทำให้ทั่วโลกได้รู้ Prakhon chai นะครับไม่ใช่การจ้างมาจากอุบลไม่ใช่การจ้างมาจากที่ไหนที่อื่นแต่เป็นช่างของลายของ Prakhon chai ไทยตะลุง นะครับซึ่งเป็นลายอัตลักษณ์ลายสัญลักษณ์ของชุมชนชาว Prakhon chai โดยแท้นะครับโดยลูกหลานชาว Prakhon chai นำมาให้พี่น้องได้ชมได้เชียร์ได้เห็นเป็นสัญลักษณ์ของความยิ่งใหญ่เหมือนกับงานเทียนพรรษาในปีนี้ที่ยิ่งใหญ่งามตระการตาไม่แพ้อุบลราชธานีไม่แพ้นครราชสีมาเพราะเราไม่เหมือนใครและไม่มีใครเหมือนเพราะว่านี่คืออัตลักษณ์นี่คือสัญลักษณ์ของนก
ครับขบวนสวยสดงดงามครับที่กำลังได้รำนะครับ ตามด้วยการฝึกซ้อม สวยงามอย่าเก็บความยิ่งใหญ่อลังการไว้เพียงแต่ท่านคนเดียวนะครับถ่ายภาพให้ทั่วโลก
ผลงานสมบูรณ์งามพร้อมเนอ ต้องยอมในความคิดวิจิตรเกิน ในท้องถิ่นเนอ ได้ทั่วโลกได้จริงสมเป็นเพียงประโคนไทย
ไทยไว้นะครับบ่งบอกว่าเราเชิดชูเราเชิดชูสถาบันหลักของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่สิบนะครับเนื่องในวโรกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษาที่สิบแปดกรกฎาคมความยิ่งใหญ่ของรถเทียนพรรษาวัดโพน Prakhon chai ครับพี่น้องด้วยลายที่แตกต่างก็คือลายมีอัตลักษณ์เรามีเอกลักษณ์ เป็นช่างที่มาจากลูกหลานชุมชนชาววัดโคนโดยแท้ไม่มีการว่าจ้างจากมือบนไม่มีการนำแล้วเทคนิคกล้องให้สะอาดเตรียมถ่ายรูปเตรียมถ่ายภาพอวดความสวยสดงดงามอวดความยิ่งใหญ่ตระการตาให้ทั่วโลกได้เห็นว่านี่คือความคิดของชาว Prakhon chai นี่คือ Prakhon chai ตลอดระยะเวลาหนึ่งเดือนกว่าๆนะครับโดยชุมชนชาววัดโคนของเรานั้นนะครับเทียนพรรษาเรามาจากบุคลากรของสกุลช่างเราคือไทยนี่รักสงบ การนำของท่านกำนันรักห่วงประโคนท่านกำนันตำบล Prakhon chai ใจสักนิดน้องก็จะสดชื่นขึ้นมาทันทีครับนี่คือความสวยงามของธิดานะครับสัตว์ประจำปีปีนักษัตริย์ปีมะเสงในปีนี้นะครับปีงูเล็กนะครับน้องนาดีนครับ น้องๆถือป้ายรอสักครู่นะ รอ เด้อไปเรื่อยๆเด้อ เทียนพรรษากำลังมานะรอไว้ขบวนต่อเนื่องโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษา ยี่สิบแปด กรกฎาคมนี้นะครับเป็นวันเฉลิมพระชนมพรรษาของพระองค์ท่านเราจึงนำสถาบันหลักของประเทศชาติมาเชิดชูมาเทิดทูนนะครับถึงเอกลักษณ์ถึงสัญลักษณ์ของเราที่เราต้องหวงแหนและรักษาสถาบันของเราไว้นะครับตามมาด้วยนะครับสัตว์ประจำปีปีนักษัตรปีมะเสงงูเล็กในปีนี้เราจะสร้างสรรค์จัดสรรปันส่วนให้เกิดความสวยงามให้เกิดความยิ่งใหญ่ให้เกิดความงดงามตระการตาของชุมชนชาว Prakhon chai มาประกาศให้ทั่วโลกได้รู้มาประกาศให้ทั่วโลกได้เห็น
คนชนะเครื่องเสียงถือว่าสุดยอดมากนะ
มา
ทุกอย่างต้องมีอุปสรรคครับพี่น้องนี่คือริ้วขบวนของ
ขบวนรำสวยงามของน้องๆโรงเรียนอนุบาลกัลยาประสิทธิ์ครับแต่งหน้าทาปากแต่เช้าเพื่อความงดงามเพื่อความตระการตาขบวนที่งดงามขบวนที่หล่อหลอมความสมัครสมานสามัคคีครับพี่น้องตลอดถึงเทียนพรรษาในปีนี้นะครับด้านหน้าของชาวหมู่ที่สี่หมู่ที่ห้าหมู่ที่สิบสามมาจากลูกหลานชาว
จากลูกหลานชาวหมู่ที่
Prakhon chai โดยแท้
ชัยโดยแท้
นะครับต้องกราบ
ลูกหลานชาวหมู่ที่สี่หมู่ที่ห้าหมู่ที่สิบสามนะครับที่เรามาร่วมด้วยช่วยกันนะครับสร้างสรรค์ความสวยสดงดงามของเทียนพรรษาในปีนี้ทำให้พี่น้องได้รู้ได้
งามของลูกหลานของพี่น้องโดยแท้นะครับโดยการคิดโดยการสร้างสรรค์โดยการฝึกซ้อมของคณะครูบุคลากรทางการศึกษาโรงเรียนอนุบาลกัลยาประสิทธิ์โดยท่านผู้อำนวยการกัลยากัลยาประสิทธิ์โรงเรียนที่สองผู้อำนวยการโรงเรียนนะครับได้นำนักเรียนมานะครับไล่รำความสวยงาม
สร้างสรรค์ โดยลูกหลานชาวชุมชนวัดโคนโดยแท้ถ้าพี่น้องมีโอกาสไปโรงเทียนวัดโคน
ฉะนั้นต้องกราบขอบพระคุณพี่น้องทั้งสองฝั่งถนนนะครับที่มารอชมรอเชียร์ให้กำลังใจนะครับน้องๆให้กำลังใจริ้วขบวนวัดโคนของเรานะครับแม้ว่าอากาศจะร้อนอากาศจะอบอ้าวแต่ก็ไม่ โลกได้รู้แกะสลักในลวดลายของ ของ Prakhon chai ไทยตะลุงว่านี่คือลายอัตลักษณ์ของเรานี่คือลายลูกสัญลักษณ์ของเราเราคือลูกหลานชาว Prakhon chai ครับด้านหลังรถประชาสัมพันธ์เป็นในส่วนของปีนักษัตรในปีนี้นะครับเป็นสัตว์ประจำปีก็คือปีมะเสงปีงูเล็กนะครับน้อง
ของสัตว์ประจำปีด้านหลังรถประชาสัมพันธ์ครับน้องนาดีนครับน้อง นาดีนของเราอายุสิบเอ็ดขวบครับเรียนอยู่ชั้นป ห้า นะครับวันนี้นำความสวยงามนำความน่ารักนำความไร้เดียงสานะครับให้พี่น้องได้ชมครับในริ้วขบวนนี้ครับ ขอบคุณครับ
<laughs>
ใจสิขาดเลย Hello, Cambodia!
ความรู้สึกสะใจแบบไม่ถูก